ถ้าจะหมายถึง วินัยทางการเงินการคลังซึ่งปรากฏอยู่ในกฎหมายฉบับสำคัญของประเทศฉบับหนึ่งนะฮะก็คือพระราชบัญญัติว่าโดยวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2502 แล้วก็ บุคคลซึ่งมีคุณูปการต่อการออกกฎหมายนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คือเป็นคนอื่นไม่ได้ครับนอกจากอาจารย์ป่วยอึ้งภากรครับ และวันนี้เป็นวันเกิดของท่านครับ นะครับซึ่งก็จะมีงานใหญ่ที่สำคัญก็คือทางมูลนิธิป่วยอึ้งภากร ซึ่งทางหม่อมอุ๋ยเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์คนโปรดของเขาท่านนะครับจะจัดงานเขาเรียกว่าแจกรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นของ วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมที่โรงแรมพลาซ่าแอทเทนีเย็นวันนี้ 5 โมงครับทุกวันเกิดของท่านก็จะมีงานนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะขออนุญาตเกริ่นนำในส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้โจทย์ที่ตั้งไว้ให้เนี่ย นโยบายประชานิยมกับ วินัยทางการเงินการคลังนั้นมันเกี่ยวข้องไงทางอาจารย์ปรีชาก็มากระซิบบอกว่าขอให้ผมพูดก่อนว่าในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะมองนโยบายประชานิยมได้อย่างไร ในความเข้าใจของผมซึ่งมาแล้วก็จะเป็นความเข้าใจที่ต้องถูกเป๊ะนะครับท่านเองอาจจะมีความคิดหรือความเข้าใจของท่านเองได้ไม่ว่ากันนะฮะผมมองว่านโยบายประชานิยมในทัศนะของผมก็คือการที่ รัฐะเนี่ยก็คือผู้มีอำนาจในการปกครองเนี่ยใช้ทรัพยากรของประเทศนะเงินหลวงนั่นแหละนะฮะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อที่จะให้ผลประโยชน์ในรูปของสวัสดิการเนี่ยไปตกอยู่กับประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งในที่นี้คงหมายถึงประชาชนส่วนใหญ่ที่มีฐานะยากจนนะฮะ หรือฐานะที่ด้อยในสังคมเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่และด้อยนะครับมีลักษณะสำคัญนะฮะคือประชานิยมในประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ค่อยมีฮะมีแต่ประเทศที่ยากจนเพราะคนยากจนเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ยากจนและด้อยเนี่ยได้รับประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรของแผ่นดินที่ว่านั้น โดยตรง โดยที่ไม่ได้ คิดคำนึงหรือต้องคำนึงถึง ผลตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์มากไปกว่าผลตอบแทนทางด้านการเมืองนี่คือความหมายของผมนะฮะทีนี้ก็จะขยายต่อได้ว่าผลตอบแทนทางการเมืองคืออะไรฮะก็คือการที่ประชาชนเนี่ยให้ความสนับสนุนผู้ซึ่งออกนโยบายหรือนำนโยบายนั้นมาใช้โดยผ่านกระบวนทางการประชาธิปไตยก็คือการออกเสียงเลือกตั้งก็จะลงคะแนนให้นโยบายที่ว่านี้หรือพรรคการเมืองที่ว่านี้ได้อยู่ในอำนาจอยู่ต่อไปนะฮะ มันก็จะมี keyword อยู่หลายอันทีเดียวในเรื่องเหล่านี้นะครับนะฮะคือจะเป็นทรัพยากรของแผ่นดินนะฮะไม่ใช่เงินของเขานะฮะ คือถ้าไม่ใช่เงินของคนใช้นะฮะคนที่ใช้นี่ก็ไม่ใช่ที่อาจารย์ผู้ดำเนินการบอกว่าเป็นประชาชนมีส่วนร่วมนะเป็นคนที่ผู้มีอำนาจเอาเงินของประชาชนคนอื่นไปใช้ taxpayer คนไปใช้แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นคนที่มีเสียงที่จะเลือกให้เขาเข้าอยู่ในอำนาจหรือให้ยังคงอยู่ในอำนาจได้นะครับ สิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญในฐานะ ในทัศนะของผมในฐานะเศรษฐศาสตร์เนี่ย นะนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามีความรับรู้อยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าของฟรีไม่มีในโลกครับ ทุกอย่างที่ มันใช้ไปเนี่ย มันก็คือเอา ไปใช้ในสิ่งซึ่งมันควรจะไปทำได้อย่างแต่ไม่ได้ทำนะมันมีสิ่งที่เรียกว่ามีการ ได้อย่างเสียอย่างหรือ trade off อยู่ตลอดเวลา นะฮะคุณเอาไปทำอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะดังนั้นถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วผลมันสามารถจะพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ได้เกิดผลในทางที่เป็นการถาวรนะฮะไม่ยั่งยืนเนี่ยนะฮะ การเกิดผลของการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางทฤษฎีได้ จริงอยู่นะครับที่ท่านอาจารย์สถิตได้พูดหลักปรัชญาของเขาวิจัยไว้อย่างหนึ่งว่า การดำเนินการบางอย่างนั้นบางทีมันไม่สามารถ จะบอกได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี จนกว่าผลของการดำเนินงานนั้นมัน ไปถึงทางสุดท้าย คือต้องให้มันจบก่อนถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องให้มัน2 ชั่วโมงก่อนแล้วเปิดรังหนูมาดูหนูมันตายไม่ตายนะครับ แต่ท่านฮะท่านลองคิดดูว่าไอ้การที่คนจะรู้ว่า ถ้าคุณเอา แร่ซึ่งมี กัมมันตรังสีเนี่ย split มันออกมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดพลังมหาศาลเนี่ยท่านจะต้องทำให้มันก่อนหรือเปล่ามันจะรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นคำตอบคือไม่ครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์สามารถจะหาทฤษฎีซึ่งอธิบายถึง logic หรือตรรกะ ของการกระทำว่า เนื่องจากคุณสมบัติของสารชนิดนี้มันมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ มีโครงสร้างทางโมเลกุลเป็นแบบนี้ นะถ้าความเข้าใจนี้มีอยู่เนี่ยถ้าคุณไปทำให้โมเลกุลมันแตกออกได้ทันทีเนี่ย ตามทฤษฎีมันจะต้องเกิดพลังมหาศาลอยู่แล้ว โดยที่คุณไม่ต้องไปทำให้มันเห็นจริง ๆ อันนี้จึงเป็นที่มาของทฤษฎี ของไอน์สไตน์ที่บอกว่าถ้าคุณ split อะตอมแบบจะเกิดพลังสารมหาศาลโดยที่มันไม่ต้องไปทำให้มันเกิดขึ้นก่อนถึงรู้ว่ามันต้องมีระเบิดขึ้นได้นะเป็นการใช้แนวคิด logic และสิ่งต่างๆระบุออกมา เพราะฉะนั้นในสิ่งที่อาจารย์สถิตพูดไม่ผิดครับ แต่ก็ไม่หมายความมันจะต้องถูกเสมอไป เพราะเราสามารถจะใช้เหตุผลหลักเกณฑ์ หลักตรรกะในทางวิทยาศาสตร์ในการที่บอกว่าการทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันจะเกิดผลอย่างไร นะเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลนำเดินนโยบายหลายอย่างลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าต้องรอให้มันจบก่อนถึงจะรู้ว่ามันผลเป็นยังไงเนี่ยแต่เราสามารถใช้ องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในเรื่องของวิธีวิทยาศาสตร์นะฮะ scientific method เนี่ยบอกได้ว่าผลที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็น 1 2 3 อย่างนี้ โอกาสที่เป็นไปได้มากกว่าจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3 อย่างนี้นะฮะมันสามารถจะใช้หลักวิชาการที่จะพยากรณ์ หรือบอกได้ว่าผลจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับคือวิธีการที่นักวิชาการของเราใช้ในการที่จะวิเคราะห์ หรือวิจารณ์นโยบายต่างๆก่อนที่ผลมันจะสิ้นสุดลง ทำไมอย่างนั้นแล้วนะครับมันก็สเปะสปะครับอยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะโดยที่ไม่ต้องคิดว่ามันผลจะเป็นยังไงบอกว่ารอให้มันจบก่อนแล้วถึงรู้ว่าผลเป็นยังไงอันนี้คงไม่ได้ใช้ประโยชน์องค์ความรู้ต่างๆที่เราสะสมมาตลอดหลายสิบหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ในประเด็นที่ผมมีความกังวลนะฮะในเรื่องของการใช้นโยบายประชานิยมเนี่ยก็คือว่าเราคงจะต้องใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่พิจารณาดูว่าไอ้ความสูญเสียหรือการได้อย่างเสียอย่างเนี่ยของการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ มันเป็นอย่างไรจะต้องยอมให้นักวิชาการได้ใช้ความรู้ตรงนี้ในการที่วินิจฉัยเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ครับในการผูกโยง ไอ้นโยบายประชานิยมซึ่งบอกเป็นนโยบายที่ใช้ทรัพยากร ของรัฐ ไปให้ประโยชน์โดยตรงกับประชาชนและประชาชนก็ตอบแทนโดยการให้การสนับสนุนทางการเมืองนี่นะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องว่าเป็นปรัชญาทางการเมืองของการอยู่รอด ในทางการเมือง ก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องที่เขาทำกันทั้งนั้นแหละ เพียงแต่จะทำได้มากได้น้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าสังคมนั้นๆจะยอมทนกับนโยบายอย่างนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนโยบายแบบนี้นะครับถ้าเป็นในประเทศที่พัฒนาแล้วเกิดขึ้นไม่ได้อย่างที่ผมพูดแต่ต้นนะเพราะต้องใช้ฐานเสียงซึ่งเป็นคนที่สามารถสนับสนุนรัฐบาลได้ นะฮะนี่การใช้ให้ประโยชน์โดยตรงเนี่ยมันไม่เกิดนะครับในประเทศที่มีความร่ำรวยมีการเป็นอยู่ที่ดีจะต้องเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะยากจนที่คน เรียกว่าแสวงหาประโยชน์ที่จะเพิ่มขึ้นจากเขาควรจะได้นะครับไม่ได้เป็นเขาควรจะได้แต่วิธีการที่ว่าถ้าได้เร็วและได้ง่ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เขามีความพึงพอใจ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างว่าก็ถ้ารัฐบาลไม่ได้คำนึงถึงการได้อย่างเสียอย่างเนี่ยผลที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตจะเป็นอนาคตระยะกลางระยะไกลก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะแสดงว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะใช้นโยบายเช่นว่านั้นออกไป นะฮะ ที่พูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าประชานิยมทุกอย่างเป็นเรื่องที่เลวไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ระวังเนี่ยการไม่บรรยะบรรยังเนี่ยจะเกิดผล เสียหายกับทางเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่งถึงได้มีการผูกโยงว่าจะต้องเป็นผู้ซึ่งมีวินัยทางการเงินการคลังด้วยถึงจะใช้ประชานิยมได้อย่างถูกต้องนะครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครที่จะเข้าใจ ผลของการใช้ประชานิยม ได้ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมากกว่าการที่จะย้อนกลับไป ในบริบทของประเทศที่อาจารย์ผู้ดำเนิน อธิบายก็ได้แนะนำไปนิดว่าในประเทศลาตินอเมริกา นะครับผมว่าที่เป็น เรียกว่าอะไรเป็นประชานิยมตัวพ่อเลยเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วนะ คงจะไม่มีใครเกิน ประธานาธิบดีฮวนเพรอนของอาร์เจนตินา ถ้าท่านศึกษาอันนี้ผมจะขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังว่าฮวนเพรอนเนี่ยได้ใช้ประชานิยมอย่างไรและจะมีความคล้ายคลึงกับอะไรประชานิยมของประเทศแถวๆเอเชียเราเนี่ยยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ท่านฟังกันได้ว่าฮวนเปรอนเนี่ยใช้นโยบายประชานิยมอย่างไร แล้วมันเกิดผลอะไรยังไงฮวนเปรอนนี่ก็เป็นทหารครับ เป็นทหารนะก็มีอำนาจขึ้นมาก็หลังจากที่ไปเป็น Young Turk ก็ไปร่วมมือกับทางทหารผู้ใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะมีบทบาทในการที่จะมีการรัฐประหารในอาร์เจนตินาได้นะฮะในตอนนั้นก็เป็นตอนก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ พอตอนสงครามโลกครั้งที่สองนี่เขาเองก็มีบทบาทเยอะเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอการสั่งสมอำนาจบารมีต่างๆในช่วงก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็แสดงให้เห็นอะไรบางอย่างแล้วว่าเขาเองเนี่ยท่าทีจะเป็นผู้ซึ่งจะมีคนมีความสนับสนุนในทางการเมืองค่อนข้างสูงนะฮะ อย่างเช่นว่าเขาพยายามที่จะไปสนับสนุน แรงงานนะฮะพวกแรงงานพวก trade union เนี่ยนะฮะแรงงานโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะฮะซึ่งก็มีผลทำให้แรงงานเนี่ย trade union เนี่ยนะฮะสหภาพแรงงานสนับสนุนให้เขาสามารถเป็นตัวเก่งในการที่จะเลือกตั้ง เป็นประธานาธิบดี ในช่วงเขาจะปี 1946 ได้เนี่ยนะ พอเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆที่เคยทำไปแล้วเขาก็เลยบูมใหญ่เลยนะฮะเขาทำทุกอย่างซึ่งเป็นต้นตอของประชานิยมที่เราเห็นทุกวันนี้ เช่นเขาเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำฮะคล้ายๆกับหลายประเทศนะเขาค่าจ้างขั้นต่ำอย่างมากเลย แล้วก็ให้สวัสดิการจากแรงงานในมหาศาลนะฮะ เขาสร้างบ้านเอื้ออาทรเต็มประเทศไปหมดเลยฮะคล้ายๆกับอะไรกันนะฮะ คนนี่ชอบใจมากนะฮะในการที่จะได้ไอ้บ้านอยู่อาศัยราคาถูกๆนะสร้างสวัสดิการนะฮะ เขาสร้างโครงการ จะเรียกว่า0 บาทรักษาทุกโรคครับ <laughs> นะฮะคนก็ชอบใจกันมากเพราะสามารถจะเข้าโรงพยาบาลฟรีต่างๆพวกนี้นะฮะเผอิญในช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกเนี่ย ต้องถือว่าอาร์เจนตินาถือว่าเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในละตินอเมริกา ถือว่าเป็นยุโรปแห่งแรกของละตินอเมริกาก็ได้ ความเจริญเขาสูงมาก เพราะฉะนั้นเขามีเงินทองเยอะแยะนะเขาก็ใช้ในช่วงแรกของความเป็นประธานาธิบดีของเขาเนี่ยดำเนินการหลายอย่างที่เป็นการเรียกว่าเขาไม่ต้องสนใจนะเขาไม่ต้องไปกู้เงินใครนะตอนนี้ช่วยดูได้ แต่บอกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าตอนที่เขาพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยในที่สุดก็จำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องจักร แรงต่างๆพวกเข้ามานะฮะก็เป็นเหตุให้ในช่วงสมัยท้ายของความเป็นประธานาธิบดีของเขาเนี่ยจำเป็นก็ต้องไปกู้เงินเนื่องจากว่ารัฐบาลจะต้องเอาเงินไปใช้อย่างอื่นหมดแล้วไม่มีเงินเหลือแล้วนะก็ต้องไปกู้เงินมาในการพัฒนาประเทศนะฮะ ก็ว่ากันไปนะแต่ที่เผอิญ ในความมี popularity ของเพรอนเนี่ยสูงมากเป็นที่รู้กันนะฮะคือได้ภรรยาเป็นคนเก่งด้วยนะฮะ ท่านคงรู้นะว่าภรรยาของคนที่สองนะไม่คนแรกนะฮะของเปรอนเนี่ยฮะเป็น นักร้องนักแสดง นะฮะซึ่ง เป็นที่นิยมมากเลยในอาร์เจนตินาขณะนั้นก็คือ เอวิต้าหรือเอวาเพรอนนั่นเองนะฮะถ้าดูหนังเรื่องเอวิต้าท่านจะเข้าใจประวัติของเอวาเพรอนนี้ก็ช่วยให้เปรอนนะมีความนิยมเนี่ยในประชาชนอาร์เจนตินาเป็นอย่างมากจนกระทั่งสามารถจะได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองด้วยเสียงท่วมท้นครับ นะ สล่มทลายนะเข้ามาเป็น ประธานาธิบดีครั้งที่สองไอ้งานต่างๆที่ยังทำไปประเทศก็เริ่มมีปัญหาเพราะว่า เริ่มที่จะ ไอ้ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ก็ หายไปนะฮะและไอ้การเป็นหนี้ก็เป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะของก็ขายไม่ได้นะฮะแล้วเกิดปัญหาใหญ่สำคัญคือว่า คุณเปรอนเองเนี่ยแกเฟิร์นคุณเอวาเปรอนแกเสียชีวิตไปเป็นโรคมะเร็งนะฮะแล้วก็ตายยังสาวอยู่นะฮะอายุ30กว่านั่นเองนะฮะก็แกก็เลยแกก็ไม่มีคู่นะฮะก็เกิดไปชอบกิ๊กเด็กๆนะฮะ <laughs> อายุแค่15นั่นเองนะฮะก็ปรากฏว่าศาลเขาก็ไม่ใช่ศาลทางศาสนาเขาก็ไม่ยอมสิฮะ ทางโบสถ์แคทอลิกเนี่ยเขาก็ไม่ยอม โป๊ปเนี่ยบอกว่าทำงี้ไม่ได้นะก็แกก็ไม่ฟังแกก็ยังทำอยู่ โป๊ปที่โรมก็เลยใช้คำว่าไง excommunicate นะภาษาไทยว่าไงฮะ ตัดอัปปหิใช่ไหมฮะคือตัดออกจาก excommunicate นะฮะตัดคือตัดจากเป็นไม่เป็นคริสไปเป็นคาทอลิกแล้วนะ ก็เรื่องใหญ่นะฮะการ excommunication เนี่ย แต่เปรอนเขาถือว่าเขามีพลังมีฐานอำนาจเยอะมากคนเขาสนับสนุนกันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็เลย รณรงค์นะฮะเอาคนมาสนับสนุน ในการที่เขาจะยังคงทำอย่างนี้อยู่ต่อไป ปรากฏว่าโชคไม่ดีครับปรากฏว่ามีทั้งฝ่ายทหารฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยก็รวมตัวกันปฏิวัติคุณเปรอนในวันนั้นวันที่เขารณรงค์เนี่ยโอ้แล้วโหดมากเลยนะอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะวันที่เขาชุมนุมคนเนี่ยเป็นหลายพันคนหลายหมื่นคนเนี่ยในไอ้ที่ปรายาเดเมโยเนี่ยที่สำคัญตอนที่เอวิต้าเขาร้องเพลงไอ้ Don't Cry for me Argentina เนี่ยสังเกตให้ดีในภาพนั้นเนี่ยนะปรากฏว่าทหารไอ้ที่เขาปฏิวัติเนี่ยเอาระบินมาทิ้งบอมมาฮะ คนตายไป300คนนะครับ นะฮะ300คนนี่เปรอนก็เลยถูกปฏิวัติวันนั้นนะครับแล้วก็เลยต้องหนีกระซุกกระซุนไปตอนแรกไปปารากวัยแต่แล้วก็ย้ายไปอยู่เวเนซุเอลาของเนี่ยของ ฮูโกชาเวสเนี่ยตอนนั้นชาเวสยังไม่อยู่นะยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะแต่ก็ได้รับการปกป้องจากที่นั่นแล้วก็จากนั้นก็ อพยพลี้ภัยนะฮะเป็นนักโทษการเมืองเนี่ยไปอยู่ที่สเปนกับนายพลฟรังโกนะฮะ จนกระทั่งประเทศมันจะแย่แล้วเนี่ยนะฮะก็ในสุดก็ มันก็อย่างว่าต้องกู้หนี้ยืมสินมาตลอดนะฮะทาง Inter-American Bank ต่างๆพวกนี้เพราะไอ้การที่ต้องไปใช้เงินในการทุ่มเทประชานิยมมากเลยนะฮะจนกระทั่งเมื่อเหตุการณ์มันดีขึ้นหน่อยนะในช่วงประมาณ 20 ปีหลังจากที่เขาได้อพยพไปอยู่สเปนเนี่ยเขาก็ ลูกน้องเนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีครับเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะสั่งนะฮะ บอกว่าเพรอนคิดอาร์เจนตินาทำนะครับ <laughs> แล้วเขาก็สั่งอะไรมาที่อาร์เจนตินาตลอดเขาก็จะมีอำนาจอยู่เนี่ยฮะเขาก็สั่งจนกระทั่งลูกน้องเขาสามารถเป็นประธานาธิบดีขึ้นมาได้ครับนะเขาก็เป็นประธานาธิบดีหุ่นเชิดนี่แหละว่างั้นนะฮะ ชื่อว่าคอมโปซาถ้าผมจำไม่ผิดนี่นะฮะแคมโปซาคอมโปซาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีได้ประมาณสัก2 เดือนนะฮะ ก็ ลาออกครับแล้วก็ไปเชิญ เปรอนเนี่ยจากสเปนเนี่ยกลับมาที่อาร์เจนตินา นะ แล้วก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีขึ้นมาใหม่ เปรอนก็ได้เป็นประธานาธิบดีครั้งที่3ฮะแต่ตอนนั้นอายุ70กว่าแล้วฮะ อัลไซเมอร์กินแล้วครับ <laughs> ก็ทำได้ไม่นานแต่ยังว่าคงสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะครับเข้าใจว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะครับ ก็เลย แต่ไม่ได้ตายด้วยเหตุนี้นะครับ <laughs> ตายเพราะว่าหัวใจวายครับหัวใจวายตายเพราะในปลายเขาจะว่าปี1957หรือ56 57เขามาประมาณ1955 56 57นะแล้วก็ ไม่ใช่โทษที1976นะหรือ1977ก็ตายนะครับก็ในที่สุดก็ภรรยาคนที่3ที่อิซาเบลล่าเนี่ยนะก็เป็นประธานาธิบดีต่อแต่ก็ทำได้ไม่นานเพราะไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็ถูกปฏิวัติอีกรอบหนึ่งโดยนายพลวีเดล่าเนี่ยนายพลวีเดล่าคนนี้ก็ยิ่งหนักเลยก็จับคนไปฆ่าทิ้งอะไรต่างๆมั่วไปหมดเลยแล้วก็ไปทำสงครามอังกฤษด้วยในตอน 4-5 ปีต่อมาก็ประเทศก็เละหมดเลยฮะตอนนี้เพราะว่าในช่วง 20 ปีหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่80 ถึง 2000 เนี่ยนะ อาร์เจนตินาเนี่ยหมดสภาพแล้วหนี้ต่างๆเละเทะไปหมดแล้วเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะปรากฏว่าต้องมีการ รัดตัดทอนหนี้ต่างๆทำให้อาร์เจนตินาได้หมดภาระไปหรือว่าโดยปริยายก็ได้เพราะว่าไม่มีเงินใช้หนี้นะฮะ ประเทศจะไม่ต้องยอมมันก็เอาหนี้ไม่ได้ก็ปรับปรุงประเทศขึ้นมาแต่อย่างน้อยอำนาจของเปรอนยังอยู่นะครับ อำนาจที่ว่า Peronism เนี่ยยังอยู่แล้วคนที่เป็นประธานาธิบดีขณะนี้ซึ่งเป็นภรรยาของเนสเตอร์นะเคสเตอร์เนสเตอร์เนี่ยก็ยังลักษณะของพวกประชานิยมอยู่นะฮะแต่อาจจะยังถ้าเทียบกับสมัยเมื่อเปรอนอยู่เนี่ยคงจะเทียบกันไม่ได้เพราะปัจจุบันนี้ไอ้ความเชื่อมสัมพันธ์ต่างๆในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความกว้างไกลขึ้นคุณจะทำอะไรตามใจเนี่ยคงไม่ค่อยได้แล้วยิ่งตรงนี้IMF ไปคุมอาร์เจนตินาอยู่เนี่ยคุณจะทำอะไรแบบที่เคยทำเมื่อ 40-50 ปีก่อนก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอุทาหรณ์ ของตัวอย่างของที่เกิดขึ้นเราเห็นเมื่อ 50-60 ปีที่เวเนซุเอลาน่าที่อาร์เจนตินาน่าจะเป็นบทเรียนว่าถ้าคุณไม่ระวังในการที่ใช้เงินของหลวงเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่บรรยะบรรยังเนี่ยผลที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นผลเสียระยะยาวกับคนในรุ่นของเราและรุ่นอนาคตเราในตอนนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับและถ้ามีโอกาสจะพูดอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับ
ค่ะจากที่ท่านศาสตราจารย์ดรเมธีคองแก้วท่านได้ พูดถึงนะคะในนิยามนะของนโยบายประชานิยมเนี่ยท่านพูดถึงว่าเป็นกรณีที่รัฐใช้ทรัพยากรของประเทศก็คือกรณีของเงินแผ่นดินนะคะในการให้ประโยชน์กับประชาชนซึ่งท่านบอกว่าประชาชนในที่นี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นประชาชนที่มีฐานะค่อนข้างยากจนในสังคมนะคะโดยให้ประโยชน์นั้นตกโดยตรงนะคะท่าน เน้นคำหนึ่งว่าจริงๆมันไม่มีผลตอบแทนในทางเศรษฐกิจมันมีผลตอบแทนในทางการเมืองนะคะก็คือเป็นการที่เอาใจว่าอย่างนั้นเถอะประชาชนนะคะผู้ที่มี สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะและท่านก็ได้พูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะของนโยบายประชานิยมนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะที่ น่าสนใจมากๆเลยก็คือเป็นตัวอย่างของอาร์เจนตินานะคะที่ดำเนินนโยบาย แหมจะบอกว่าคล้ายกับประเทศไทยเหลือเกินนะคะ นะคะ ก็เป็นนโยบายที่คล้ายกับประเทศไทยมากนะคะที่ส่งผลให้มีการก่อหนี้สาธารณะเป็นจำนวนมากแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะประกอบกับ ความผันผวนในทางการเมืองนะคะก็ทำให้ประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยล้มละลายแล้วก็เป็นบทเรียนที่สำคัญของประเทศไทยในการพิจารณาเรื่องการดำเนินนโยบายประชานิยมแบบไม่อยู่ภายใต้กรอบวินัยทางการเงินการคลังนะคะคราวนี้เราลองมาดูทาง ด้านอีกด้านหนึ่งคือทางด้านการเงินบ้างนะคะจะขอให้ดร.ทรงธรรมปิ่นโตท่านได้อธิบายว่าในมุมมองของท่านเนี่ยนะคะนโยบายประชานิยม